มื้อนี้มาทรงในแบบว่า จักหน่อย <laughs> ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันการนับเลขภาษานอร์เวย์นะคะ เมื่อเออครั้งที่แล้วเรานับศูนย์ถึงสิบนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด เลยนะคะ ค่ะก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่า เอ่อเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยตัวเองนะคะ อาจจะออกอ่าอ่านออกเสียงได้อ่าไม่สมบูรณ์หรือไม่ก็อ่า อาจจะเขียนคำแปลได้ไม่ถูกต้องนะคะ ก็เอาความที่หนู ที่หนูฮู้เนาะ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่ม นับเลข สิบเอ็ด กันนะคะว่า นับยังไงออกเสียงยังไงนะคะ ค่ะ เปิดหนังสือก่อน เปิดหนังสือก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวจะเขียนคำแปลเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ผมไม่ได้สระค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปสระผม <laughs> ค่ะ มาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด เลยนะคะ Elleve Elleve สิบเอ็ด นะคะ Elleve Tolv สิบสอง ค่ะ Tolv Tolv สิบสอง นะคะ สิบสาม ค่ะ Tretten Tretten หรือ เอ่อ สิบสาม มันจะมีตัวอาราหรือรอเรือนะคะ อย่าลืมกระดกลิ้นด้วยนะคะ Tretten สำหรับใครที่เริ่มฝึกใหม่ๆนะคะ Tretten คำว่าอึนเนี่ยให้เราออกให้เราเอ่อออกเสียงเทน เทนก็ได้นะคะ เหมือนทอเอะนอเทนนะคะ แต่ว่าคนนอร์เวย์เขาจะไม่ออกเสียงเทนนะคะ เขาจะออกเสียงในลำคอค่ะ Tretten หรือ Tretten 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 สิบสามนะคะ สิบสี่ค่ะ Fjorten Fjorten หรือ Fjorten Fjorten สิบสี่ค่ะ สิบห้าค่ะ Femten Femten หรือ Femten Femten สิบห้าค่ะ สิบหกนะคะ Seksten Seksten หรือ Seksten Seksten สิบหกค่ะ สิบเจ็ดค่ะ Sytten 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 หรือ Sytten Sytten สิบเจ็ดค่ะ สิบแปดค่ะ Atten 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 หรือ Atten Atten สิบแปดค่ะ สิบเก้า นะคะ nitten nitten หรือ nitten ทำไม nitten nitten สิบเก้านะคะ nitten ยี่สิบ ค่ะ tjue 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 ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ นี่จะออกเสียงคล้ายๆกับเลข เจ็ด นะคะ แต่ว่ามันจะต่างกันที่ชอชิงกับชอช้างนะคะ tjue tjue ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ tjueen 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 ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบสอง ค่ะ tjueto tjueto ยี่สิบสอง นะคะ tjueto tjuetre ยี่สิบสาม ค่ะ tjuetre tjuetre tjuefire tjuefire ยี่สิบสาม ค่ะ tjuefire tjuefem tjuefem ยี่สิบห้า ค่ะ tjuefem ยี่สิบหก ค่ะ tjueseks tjueseks ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ tjuesju tjuesju ยี่สิบเจ็ด นะคะ tjuesju ยี่สิบแปด tjueåtte tjueåtte ยี่สิบเก้า tjueni tjueni สามสิบ ค่ะ tretti tretti อย่าลืมนะคะ ถ้ามีตัว R หรือรอเรือให้กระดกลิ้นทุกครั้งนะคะ tretti ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อ่านพออ่านกันได้ไหมคะ ช่วงแรก ๆ ก็อาจจะได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่แต่เรามาฝึกไปด้วยกันนะคะ อ่านออกเสียงไปเรื่อยๆนะคะพยายามกระดกลิ้นทุกครั้งที่มีตัวตัวอาระหรือรอเรือนะคะ กระดกลิ้นทุกครั้งนะคะ ช่วงฝึกแรก ๆ ให้เรากระดกลิ้นทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าเราได้ภาษานอร์เวย์แล้วเนี่ย เราไม่ต้องกระดกแบบกระดกแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันเวลาเราพูดอย่างเงี้ยมันมันก็จะลิ้นมันลิ้นมันจะไปของเราเองด้วยความเคยชินนะคะ ช่วงแรก ๆ ให้เพื่อนๆกระดกลิ้นทุกครั้งนะคะ ค่ะเป็นกำลังใจช่วยทุกๆ คนเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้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 ด้วยนะคะให้ด้วยนะคะนึกคำพูดไม่ออกให้ด้วยนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย